วัยรุ่น
นี่ไงที่ครูเปิดให้ดูไง
ครูเปิดให้ดูยัง อร่อยนะวัยรุ่น
มีร้านเดียวในตลาดแล้วนี่แหละ
ไส้กรอกไก่ลมควัน ข้างนอกเป็นแป้งเค้ก
ไม้ละสิบห้าบาทเลือกเลยครับทุกไม้
อร่อยนะวัยรุ่น
เอาแบบนี้นะครับ หนึ่งไม้ละครับ
โน่นเดินเดินเดินไปตรงนู้นจะเจอเลย
หนึ่งไม้ละครับ ครูจ๋าขอเรียนหน้าเลยจ้ะ
ไปดูหลังตลาดเลยมีอะไร
ครับ ครับ หยิบเลยครับ ครับ
ร้อนๆเลยจ้า
อ่ะ ใจเจ้าค่ะ อร่อยนะเจ้าค่ะแป้งนุ่มๆเลยจ้า
ก็เด่นเราด้วย
หนึ่งไม้แล้วครับใส่ถุงไหมครับ
แป้งเราไม่เหมือนใครจ้ะเราใช้
ได้แล้วครับ
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันจ้า
ใส่ถุงไหมครับ ไม่ใส่หยิบได้เลยครับ กินไหม กินไหมไม่อยากกินหรอกินบ้าง กระดาษทิชชู่หนูหยิบได้เลยนะ
อันนี้จะเป็นเน้นแป้งนะจะเป็นเน้นแป้งเราใช้แป้งเค้ก
เอาแบบไหน
อร่อยบอกเพื่อนนะนะว่าอร่อยมากแล้วที่ครูรีวิวเลยคุณครูคนไหนพารีวิวเดี๋ยวจะให้ค่าสปอนเซอร์
เฮ้ย พอมันจะอยู่ไง
พี่เห็นไหมเห็นไหมเด็กถืออะไร
ความอร่อยให้หกลูกสกปรกอยู่ในไม้ ขนมกระโปงควายนี่อร่อยไม่มีนะครับพี่น้องนี่เหลือไม่แป้งล้วนๆ
กี่โมงน้องจะดู
พี่เล็ก
ขอเสียงสีแดงหน่อยเร็ว
ทำไม พี่เล็กไม่เห็นเขาเกาะเลย
ว้ายสีแดงมีน้อยอ่ะ ขอเสียงสีม่วงหน่อยเร็ว โอ้โหไม่ธรรมดา ขอเสียงสีเขียวหน้าตาดีหน่อยเร็ว โอ้โหไม่หน้าตาดี
นี่ไงกระโปรงควายอ่ะ อร่อยนะ
เอาแบบไหนดีเจ้าคะ
โอ้ยเยี่ยมพี่
หนูเอาใส่ถุงหรือว่าทานเลย
เฮ้ยตะเล็บมาขายของหน่อยดิ
อันนี้จะเขาเรียกว่ากระโปงควายลูก
นิ่มไหมนิ่มไหม
ความอร่อยนี่นะอย่างนี้เลยนะลูกนะ
ไหนนิ่มไหมลองกินไหม
อร่อยให้หก สกปรกในลูกนี้นะลูกเวลาหนูกินนะคำแรกอาจจะไม่เป็นไรคำต่อไปติดคอลูกต้องกินกับน้ำไปนะลูกเนี่ย
แล้วแล้วถ้ากินทีเดียวหมดเลยล่ะ
อร่อยอร่อยดูเวลากินนะลูกนะเนี่ยอันนี้ร้อนไหมดูเวลากินนะลูกนะนี่ดูลุงกินนะสาธิตการกิน อืม
ยืนมอง ยืนมองกันหมดเลย
จะกัดลูกร้อนบอกนะ
เออพี่เล็กก็กัดลูกร้อนป่ะ เท่าไหร่หรอ สิบห้าบาท ก็เต็มปากกันนะกลืนเข้าไม่ได้ขายก็ไม่ได้
แก้วน้ำอยู่ไหน รถอ่ะ
รีวิวให้เราหน่อยอึ๊บอ่า
คุณครูก็รีวิวให้เนี่ยเขาอยู่คนไหนเนี่ย
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
มาเอาสปอนเซอร์เนี่ย
อันนี้ยายถือให้ นู่นไปนั่งโต๊ะนู่น
อ๋อ
เดินลงมามันดิ่งหาเลย
บอกเลยว่าคำแรกอ่ะไม่เป็นไรคำต่อไปกลืนไม่ลงเลย
ก็พี่กัดคำใหญ่ พี่จะมาบอกว่าของเรา
เด็กบอก เอ็มเด็กบอกคุณครูเปิดบนรถ เออ
เขาบอกมีอีกโปกควาย ต้องทอดใจเย็นๆ
กระโปงควายลูกผลไม้สองไม้กระโปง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 โปกโปกโปกควาย
หนูไม่กล้าเข้าแล้ว
คำแรกอ่ะติดใจคำต่อไปติดคอลูกน่ารักมากคนกินกระโปงควายจะหน้าตาดีทุกคนลูก อยากหน้าตาดีมาด้านนี้
ไม้ครับ เอา
กินกระโปงควายหนึ่งคำอายุยืนเป็นหนึ่งหมื่นปี
ใส่ถุงไหม ร้อนไหมลูก
เออไปตี้ไปตี้ไปตี้
ไม่ร้อนโอเคสิบห้าบาท
ก็ไป